สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่านเด้อพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เลิกตัดอ้อยมาก็มาหาเลาะหาเที่ยว
ซิงสามดัก
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ฮะ
มาหาเลาะใส่ซิงพี่น้องเอ้ย ใส่ซิง ใส่ซิงนกขุ่ม มาลุ้นกัน มาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย
เนี่ย เอาเบิ่งในหม่องมัน นี่ บ่นอนเลยเนาะ
บ่นอนเก่า
มาหาเลาะเบิ่งพี่น้อง
มันบ่นอนใหม่ มันแปลนโลด
เอ้า สิประหลาดแล้ว <laughs> ซิงก็สามหลังดอกพี่น้องเอ้ย มาหาตัดอ้อยค่ำพี่น้อง บ่มีเวลาถ่ายคลิปเลยพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ เพราะว่าเหมาอ้อย อ้อยก็ล้มทั้งล้มทั้งใหญ่ ก็เลยบ่มีเวลาปานใด นี่ก็สิได้มาหาเลาะ
เจ้าได้ เจ้าได้
หาอยู่หากินแหละพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็ได้สี่ลายพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ว่าหม่องใดเป็นของแท้หรือของปลอม ป่าอ้อยพี่น้อง ถ้าอ้อยส่ำนี้ โอ้ อ้อยนี่เป็นตาตัดเนาะ มีแต่ลำน้อยๆ เนาะ อ้อยส่ำนี้พอดีตัดพี่น้อง แต่ว่าอ้อยบ่าวนันตัดนี่ใหญ่ขนาดเลย ถ้าอ้อยส่ำนี้นี่ตัดมันก็สิบ่หนักพี่น้อง เลาะป่าเลาะดง บ่นี้มันบ่แม่นอยู่สายดงนะพี่น้องเอ้ย สายโคก ถ้าเป็นสายดงนี่ บ่นั้นก็คือสิบ่อึดบ่อนถ่ายคลิป แต่ว่าอันนี้เป็นสายโคกนี่ก็มันบ่มีหม่องหาอีหลีพี่น้อง แบบกันดารแฮงอีหลี คันดงนี่มันสิอุดมสมบูรณ์พี่น้อง นี่ก็มาหาใส่ซิงนกขุ่มนี่แหละพี่น้อง มาหาดงหาป่าพี่น้องเอ้ย ใส่เบิ่งได้เป็นตาใส่ ใส่เบิ่ง เฮาไปฮู้เด้ เออ เฮ็ดเบิ่งดู ใส่เบิ่งดู
ดินแข็งเนาะ
แข็งกันลง
เอ้า ห่างเบิ่งกัน ห่างเบิ่ง ห่าง เออ เนี่ย ตามกล้องแขน วิธีห่างมาเบิ่งวิธีเด้อพี่น้อง บัดนี้ หลายคู่หลายคนคือสิฮู้เลยเนาะ ห่างพี่น้อง
ปักมันบ่ลง
เอาลงคักๆ ได้
เฮ็ดเดินๆ ก็ได้ครับ
โอ้ย
แข็งบ่
แข็งบ่ เอ้า ได้ปลดออกบ่นั่นกะ
ปลดออกแล้ว
เออ เฮาคือว่าไปปลดเด้ บ่ มันบ่เคยใส่ซิง
อยากใส่ลิ้นไม้นะ
นี่
ไป
ลิ้นไม้วะ
ใส่บ่มันลิ้นนะ
บ่ บ่ไป เฮ็ดเป็นทางไป
เฮาต้องเห็นทางมันจั่งได้เนาะ วิธีใส่มาเบิ่งนำกันพี่น้อง อันนี้สิเป็นซิง บ้านเฮาเอิ้นเป็นซิงพี่น้อง แต่ว่าทางอื่นนี่สิเอิ้นบ่ได้ก็บ่ฮู้เนาะ เด้ จุบลง ดี
เห็นบ่อนเล่นบ่อนนึง เล่นใหม่
โอ้ ฮะ ไปแล้วบ่ โอ้
ขึ้นจากนี่นะ
มันสินอนแล้วหั่น
มันใกล้สินอนแล้วเด้อ โอ้ บ่มาก้านมุมแลงนี่ เออ เพียดบัดนี้บ่ ใส่เลย ซิงบ่ซิงหน่อยเนาะ แม่นซิงมียาน 10 นี่ โอ้ย โอเคเลย ซิงหน่อยพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันพี่น้อง มื้ออื่นเช้าพุ้นละสิได้มาพี่น้องเอ้ย ใส่ไว้ตอนแลงเนาะ มื้ออื่นเช้าจั่งมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาก็สิใส่ต่ออีก ให้มันเบิดสามหลังนี่พุ้นละ เพราะว่ามีสามหลังพี่น้อง
ไปนี่บ่ได้เหมาะสมนี่
ใส่นี่แล้วก็สิมาอาบ สิหาอาบน้ำพี่น้องเอ้ย เลิกค่ำมื้อนี้ ตอนนี้ก็ 5 โมงแล้วพี่น้อง
ขึ้นไปนี่
มาก้านบ่มื้อแลงนี่
ใส่นี่เลยบ่
โอ้ ทางนั้นเลย
แล้วแต่ แล้วแต่ผู้เซียนเลย บรรยากาศ เป้า ลมเย็นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ใช่มองได้ บรรยากาศลมเย็นดีพี่น้อง มื้ออื่นนี่สิได้ตัดอ้อยต่ำบ่จักมื้ออื่นเนาะ อยู่ดีมีแฮง <laughs> ก็สิบ่ซ่าปานใดละว่าเนาะ หลายคนลุมกัน ยังอ้อยล้ม แต่ว่ายังบ่หลายพี่น้อง สิซ้ำมื้ออื่นแหละ อยู่ดีมีแฮง เฮาก็สิได้ตัดอ้อยน้อยก็สิไคแน่บัดนี้ ใส่หม่องใด
เขาเฮ็ดหยัง เขาเฮ็ด
จัก
เออ เด็ก
หาหม่องใส่ยังบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย เจอหม่องใส่แล้วบัดนี้
หมู่เฮาหาข้านะสเต็ก
เออ
นี่เป็นหลังที่สามพี่น้อง มีสามหลังนี่แหละซิงกะ
เห็นได้บ่ มันนอนในป่าอ้อยกะ
เห็นบ่
เออ แลงหาก้านเบิ่ง ไปเข้าบุกก้างซื้อตาป่า
เมื่อยขึ้นมาตัดอ้อยกับพี่น้องเอ้ย จนถ้ามีบ่อนอุดมสมบูรณ์เฮาก็สิได้ถ่ายหลายอันหลายอย่างอยู่ดอก อันนี้มันเฮามาโคกพี่น้องเอ้ย มันก็เลยนั่น อีกอย่างเฮาก็บ่เรื่องถิ่น บ่อนเฮาเคยไป พัดยังบ่ทันได้ไปฮอดพี่น้องเอ้ย บ่อนมีหนูมีกระแต แต่บ่อนนี้มันบ่ค่อยมีปานใด เป็นดินโคกเนาะ เพียดข้างนี้บ่
เออ ขางนี่นะ
เพียดเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ หอยมันไกล แต่ขางมันก็
แม่นเนาะไอ้พวกนี้
เพียดผักหลายมันก็บ่คักนะ
โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาลุ้นนำกันพี่น้อง สบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเอ้ย ต่อตอนเช้าพี่น้อง ไปยามมันเที่ยวใส่เมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นไปเบิ่งนำกัน ว่าสิอุยุอะยะหรือบ่เนาะ <laughs> ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ลุ้นกันพี่น้องว่าสิอายุอะยะหรือบ่ล่ะ โอ้ มีลุ้น ลุ้นกันพี่น้อง เสียก โอ้ย มันแกะ
โอ้ย
ไปอีกแล้ว ป้า
สิละมานั่นนี่
สิงขาดบ่ เบิ่ง เบิ่ง
เนาะ
สิงขาดอีหลี ป้าด
ถืกคักแน่เด้นี่
ถืกแล้ว
โอ้ย
โอ้ย สิงขาดบินไปกี้นี่เนาะ
เออ
ตืดไปอีกเลย
เข้าคักแน่เลยเด้
จะขายเลยพี่น้อง สิงขาดบาดนี้
บ่รู้ว่าได้บ่รู้
<laughs> จังว่าเด้อ บ่พ้อพี่น้องเอ้ย สิงขาดงวดนี้ เออ โอ้ย น่าสิถืกเนาะ
เป็นจังได๋
และถ้าเบิ่งตอนเที่ยงพุ้นแหละพี่น้องนะ ถือว่าพลาดแล้วงวดนี้ แต่ว่าสิงนี่ยังสิอยู่คือเก่าพี่น้อง ตอนเที่ยงสิขึ้นมาเบิ่งอีกบาดนี้ บ่พ้อตอนเช้าพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งพี่น้อง สิงที่เฮาใส่ไว้แลงวานนี้ มายามมื้อเช้าก็บ่ถืก มาเบิ่งตอนนี้พี่น้อง มาลุ้นกันเลยพี่น้อง เสียสิงด่างนี้อยู่ไส ลืมเลย ว่าอยู่แถวนี้ บ่ คือว่าแถวนี้ก็มีด่างหนึ่ง
มันลง
พี่น้อง บ่คิดบ่ฝันเลยพี่น้อง ไอ้มามื้อเช้านี่ มามื้อเช้านี่บ่ได้พี่น้อง
อย่าได้มันครบเลย
มาตอนนี้นี่ถืกพี่น้อง ไอ้สิงด่างหนึ่ง ด่างที่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
สุกๆ ออกมา
สุกๆ มันมา
บ่แม่นดกคุ้มซ้ำพี่น้อง
ครบอ่ะ
ดกนี่มันครบ
บ่แม่นดกคุ้มจักดกหยัง บ่แม่นทารุณสัตว์เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นวิถีชีวิตหาอยู่หากินอยู่ดงอยู่ป่าเด้อพี่น้อง เอาเลยครับ เก็บมาเลย เดี๋ยวให้ถ่ายรูปก่อน
เกินก็ว่าพี่ช่างซิง
โอ้ ถืกเนาะ สุกๆ มามื้อเช้านี่ผิดพลาด แต่ว่าตอนนี้ก็แก้ไขใหม่นะ ถืก ไปครับ มาเลย เดี๋ยวไปรอลุ้นกันตอนต่อไปเนาะพี่น้อง ตื่นเต้นแฮง ด่างนี่บ่ถืก พูดนะ มาเบิ่งด่างนี่ก่อนเด้อ มาเบิ่งมาชมกันพี่น้อง ได้ไปแล้วด่างที่หนึ่ง แต่บ่แม่นดกคุ้ม จักดกอีสัง โอ้ย ด่างนี่ก็บ่ถืกพี่น้องเอ้ย ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง กู้เมือก่อน เพราะว่าสิได้เมือบ้านแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นปิดโรงงาน บ่ได้ตัดอ้อยพี่น้อง เพิ่นสั่งปิด 8 มื้อ ก็เลยสิได้เมือบ้านแล้วแหละบัดนี้ สรุปคือได้ตัวหนึ่งตัวเดียว ปะ ได้ตัวหนึ่ง สม มื้อเช้านี่เห็นนกขุ่มคู่หนึ่ง แต่ว่าบ่ได้
เนี่ย บ่มันแซ่บ ขุ่มในนี่หลาย
โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ่าวนันเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เฮ็ดคลิปห่างซิงพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน ถ้าบ่อนนั้นได้ไปบ่อนอุดมสมบูรณ์กว่านี้ก็คือสิมีคลิปหาอยู่หากินลงเรื่อยๆ พี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่มันเป็นดินโคกก็เลย มันบ่มีบ่อนหา ก็พอได้ซิงนกขุ่มแหละ มื้อละโต มื้อละได้ละ โอเคเนาะพี่น้อง